สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องสารเสพติด อันดับแรกนะคะ เรามาดูในส่วนของความหมายของสารเสพติดนะคะ สารเสพติดหมายถึงสิ่งที่เราเสพเข้าไปนะคะ ในร่างกายทำให้ร่างกายต้องการสารนั้นในปริมาณที่มากขึ้น และไม่สามารถหยุดได้ ซึ่งจะส่งผลทำให้ร่างกายทรุดโทรมและสภาวะจิตใจผิดปกติ ต่อไปนะคะครูอันจะพูดถึงผลกระทบนะคะ ที่เกิดจากสารเสพติดครูอันจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. ผลกระทบต่อตนเอง 2. ผลกระทบต่อครอบครัว 3. ผลกระทบต่อสังคม และ 4. ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ผลกระทบต่อตนเอง จากภาพนะคะครูอันก็คิดว่านักเรียนอาจจะพอเดาได้แล้วนะคะ ว่าเกิดผลกระทบอะไรต่อตนเองบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายทรุดโทรมผอม เจ็บป่วยง่ายนะคะ ความจำเสื่อม ขาดสตินะคะ ร่างกายสกปรกทำให้มีกลิ่นตัว ในบางรายนะคะ ที่เสพสารเสพติดเป็นเวลานานนะคะ จะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง คิดว่าจะมีคนอื่นนะคะ มาทำร้ายตนเอง จับผู้อื่นนะคะ มาเป็นตัวประกัน และที่สำคัญนะคะ ยังมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจนะคะทำให้จิตใจไม่ปกติ สภาพจิตใจเสื่อมนะคะ มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ โกรธง่าย บางคนนะคะ มีภาวะซึมเศร้า ชอบเก็บตัวนะคะ วิตกกังวล มีอาการฟุ้งซ่านนะคะ และในส่วนของคนที่ประกอบอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับเครื่องจักรนะคะ เครื่องยนต์ การบริการผู้อื่นนะคะ ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถชน รถคว่ำจากการเสพยาบ้า ถัดมานะคะ เรามาดูผลกระทบต่อครอบครัว จากที่เราทราบนะคะ เมื่อมีผู้ที่ติดสารเสพติดอยู่ในครอบครัวของเรานะคะ แน่นอนจะต้องทำให้ครอบครัวของเรานะคะ ไม่มีความสุข เสื่อมเสียชื่อเสียง สูญเสียรายได้ สูญเสียค่ารักษาตัว และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากถูกจับจะทำให้ครอบครัวขาดที่พึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากนักเรียนนะคะ ติดสารเสพติดแล้วถูกจับนะคะ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขาดที่พึ่งในยามที่แก่ชรา ผลกระทบข้อที่ 3 นะคะ ผลกระทบต่อสังคมทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การจี้ การปล้นนะคะ หรือเกิดปัญหาโสเภณี เกิดการแพร่ระบาดของโรคเอดส์นะคะ เมื่อปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้ประเทศของเราไม่ปลอดภัย ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะส่งผลสู่ข้อที่ 4 นะคะ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศ ประเทศขาดรายได้นะคะ และที่สำคัญประเทศของเรานะคะ จะสูญเสียทรัพยากรมนุษย์สำหรับพัฒนาประเทศ ทำให้เศรษฐกิจนะคะ พัฒนาไปอย่างล่าช้า หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ทราบนะคะ ถึงความหมายและผลกระทบของสารเสพติดนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสารเสพติดนะคะ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้เสพเพียงผู้เดียวนะคะ ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สังคม และรวมถึงประเทศชาติด้วยนะคะ ในวันนี้ครูอันก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ซึ่งเราจะเรียนต่อจากคลิปนี้ในเรื่องของโทษทางกฎหมายเกี่ยวกับสารเสพติด สวัสดีค่ะ